เออ
อะไรเนี่ยเอาไหม
ไหนใคร ใครทำเพลงนี้ใครทำเพลงนี้
อ่ะเอาช่องนี้ด้วย
มาเริ่ม
ขอเพลงตัวนั้นหน่อยเอาใหม่
อ่ะขอขอใหม่ใหม่อีกรอบหนึงนะ
ไหนไม่ได้ไม่
อ่ะทุกท่านเตรียมตัวนะ เราจะใช้เสียงเพลงนี้นะ มาเตรียมตัวนะ กับเพลงการกินนะอ่ะแป๊บนึงอ่ะสามสี่ไปเตรียมตัวนะอ่ะพ่อโจไปไป
ไปเรื่อยแม่เฟิร์นบอกไปเรื่อยแล้วไปเรื่อย
เอามาเกือบสามพันคนในตอนนี้อ่ะ
สามพัน
อุ๋งอิงอึดอัดอยากจะพูดอะไร
อยากจะพูดว่าหนู
แม่เฟิร์นมา
พี่เฟิร์นมา น้องจะระบายแล้ว ต้องบอกแม่ มีอะไรบอกแม่
ใช่
แม่อยู่ตรงนี้แม่อยู่เคียงข้างพ่ออยู่เคียงข้างบอกมาเลย
ใช่ทั้งพ่อทั้งแม่อยู่ตรงนี้วันนี้แดงจึ่งคืงเลยมา
แดงจือคึง
คือแดงแดง
แดงมาก
เอาแดงมาก
แดงใจไว
ยังไงครับ ได้ตอนเนี้ยหลายๆคนอยากให้กำลังใจหนูพูดออกมาได้เลย
ใช่
เราพูดไม่ออกแม่กอดก่อน แม่กอดเอออ่ะ
อุ๋งอิงเห็นแม่เปลี่ยนไปเยอะไหมจากแม่แต่ก่อนนี้โอ้โหแบบ
บเรอเธอบารักพัก
เปลี่ยน
ใช่
เพราะว่า
ไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะแม่เฟิร์นอ่ะไม่เหมือนเดิมอะ
เอ้ย
เหมือนคนไม่มีไส้เลย
เอ้ย
เที่ยวเยอะ
ห่วงแม่ไหมอ่ะ
อืม
เที่ยวเยอะ
มันแบนไปหมดเลย
อืม
อะไรแบนอุ๋งอิงดูดีๆลูก
หน้าท้องแหละแม่
เอาอย่างนี้เราไม่พูดเยอะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปตามกันที่ช่องอุ๋งอิง วันนี้เรามีของขวัญตรุษจีน
อืม
จักรยานไฟฟ้า
ใช่
บอกเลยเหรอ
บอกเลย
อะ
จักรยานไฟฟ้ามากกว่าสิบคัน
ใช่
ของขวัญปีใหม่
เราจะมีรถทั้งมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้า iPhone มากกว่า 500 เครื่อง iPad มากกว่า 500 เครื่อง
ครับ
นั่น
แล้วก็ทุกคนถามหมดเลยว่าพี่หมอนอิงทำไม จ่อยแท้
อ่า
เออ
ฟังให้ดีครับสามพันคนฟังให้ดี
ฟังให้ดี
พี่หมอนอิงทำไมจ่อย
จอย
ไม่อยากบอกใครเลยนะ
เดี๋ยวเราไปบอกกันที่ช่องหนู
ต่อต่อ
ไม่อยากบอกใครเลยนะ
ต่อต่อ
จริง
แม่ครับ
ดีกว่า
เพราะว่าได้ข่าวว่าไม่มีแล้ว
ใคร
ไม่มีแล้ว
แล้วไปเจอกันที่สามพันกว่าคนในตอนนี้ ไปเจอกันที่ตอตออีหลานะฮะอุ๋งอิงรัตนาพรไปเจอกันที่
ใช่ แล้วให้ทุกคนเลย
แมน
ให้ทุกคน
นี่
แมน
ใจถึงไหม
ไปเจอกันเพราะว่าอุ๋งอิงคือตัวนี้ก็คือไม่นาไม่อยากพูดมาก
ใช่นะไม่อยากพูดเลยนะไม่พูดอะไรแล้วตอนเนี้ย
ใช่แม่ว่าลูกไปเจอที่นู่นเล่นปะเอออึดอัด พูดไม่ออก
ไม่ออกละมันอึดอัด
เออเพราะว่าคือวันนี้บอกเลยว่า
อันนี้
มากมาย
ติ๊กต็อกน้องใช่ไหม
มากมายก่ายกอง
ประมาณกี่นาทีครับ ที่ต่อต่อ
เนี่ยแหละค่ะขึ้นเลย
อย่าขึ้นเลย
อ่ะขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดอีก
เพราะว่าเราจะมีคอนเสิร์ตด้วย
อ่าโอเค
ด้วยนะคะวันนี้
เดี๋ยววันนี้มีเหมือนว่ามีการแบบมอบอะไรให้
เยอะมาก
spoil นิดนึงได้ไหมพ่อคนนี้ spoil แบบทุกคนทุกคน
อ่ะ
ก็ภูเขาเหล่ากาตรงเนี้ยเฮ้ย เฮ้ย เยอะขนาดนี้เลยเหรอพ่อ
มีมากกว่านี้
เป็นของจริงด้วยนะ
พ่อ
นะ
เป็นการรวบกันระหว่างปีใหม่กับตรุษจีนขนาดนี้เลยเหรอเฮ้
อะไรมาเปิดเผยแล้วเหรอ
ย ก็ต้องเปิดสิ spoil แอบ spoil
อุ๋งอิงเปิดเลยแกะเลย
spoil แอบ spoil เฮ้ยมีคน spoil ของ
ไปครับไปต่อต่อไปต่อต่อไป
ตามมา
ลงไหลลงไหล
ตามมาลงไหลลงไหลเร็วเร็ว
เร็ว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 
ตามมา
ทองคำล่ะทองคำล่ะ
เอา spoil อีกเหรอเร็วเร็วเอามา
เอาเต้นเต้นใครกินน้ำหน่อย
เอากากีน่าหน่อย
เอา
หนึ่งสองสามตามมา
ดนตรีดนตรี
กีนาง
เดี๋ยวดนตรี
เอาดนตรีเอาถือถือกล้องเปิด
ถือถือถือเร็ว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 เอาเอาก่อนไปก่อนไปก่อนไป
อันนี้อันนี้กล่องนี้ด้วยกล่องกล่องอันนี้ด้วย
กล้องอันนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย spoil เลยเหรอเนี่ย
เออไปไปที่ต่อต่อนะครับ เดี๋ยวขอเต้นก่อน
เร็ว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 เอาขอเต้นขอเต้นเพลงนี้ก่อนขอเต้นเพลงนี้ก่อน
ดนตรีมา
แล้วมาเจอ
จะมีแค่สามร้อยคนที่ได้
ไปแม่เฟิร์นเต้นหน่อยอ้าวแม่ไม่เต้นเลย
อันนี้อันนี้ทุกคนได้แค่
เร็วเร็วยังไงอันมีกี่คนอันนี้มีกี่คน
สามร้อยคนที่จะได้กล่องนี้
ดังนั้นรีบมา 3,000 คน 300 คนมีโอกาสเหรอ เฮ้ย เราข้างในสวยมาก
ได้ทุกคน
ใช่ไปต่อต่อโอเคครับ
ไปไป
ไปมามา
ไปตามมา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 
มา มา เร็วเร็วสามพันกว่าคนไปไปไปที่ต่อต่อครับ
โอเคมาเนี่ยแหละ มาแล้วอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้คือตอตอแตกไปแล้วนะ เขาไปเคาะประตู เปิดครับเปิด เปิดครับเปิดตอตอเปิดเดี๋ยวนี้
<laughs>
เฟซก็ไม่ได้ไลฟ์เฟซนี่
TikTok
TikTok ขึ้นได้เลยค่ะ
TikTok ขึ้นได้เลยขึ้นได้ TikTok เลย
ของหนูใช่ไหม
ใช่
ของหนูก็ขึ้นได้เลย
ของหนูเมื่อกี้เอาเซตแล้วเหรอ เอาให้พี่เขาเซตระบบแล้ว
ยังเข้าไปยัง
ยังไม่ได้เอาโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์มาเลยลูก
เอา TikTok บอกมา
ใช่กับพี่บอยหรือเปล่าคะ
ยัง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 
กล้องใหญ่หรือเปล่า
ยังกล้องใหญ่กล้องใหญ่
กล้องใหญ่พี่บอยดึง แต่ว่าของน้องใส่ตะกร้าพี่เฟิร์นใช่ไหม
ไม่รู้ว่าตะกร้าพี่จะได้ไหม
ตะกร้าพี่ได้ต้องตะกร้าพี่ค่ะเพราะตะกร้าคนอื่นไม่มีใครได้เลย
ได้งั้นตะกร้าพี่เฟิร์นแล้วก็
ไม่เธอถามพี่บอยก่อนเพราะว่าเมื่อวานตะกร้าพี่ปิว
ที เออน่ารักเออมันตุดจีตุดใจ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
กีฬา แป๊กโกกี
ได้หลายหน้าที่ใจเย็นนะ
ถ่ายคลิปแน่นอน
เตอร์
มันเป็นเอเตอร์นิดนึงนิดนึงเนี่ยเนี่ย
ครับ
เพิ่นสะอ่อนแม่เพิ่นจอย
โอ้ยลูก
สะอ่อน
เหมือนจะหลวมใช่ไหม
สะอ่อนแม่จอย
มันหลวมแต่ว่าตรงเนี้ยมัน
มันหลวม แต่ก็จะพยายามจะดึงดึงให้แม่
ตะออนไม่มีไส้ใช่ไหมเยอะมากแม่ลูก
เมื่อวานเด็กมารอ
เราเอ้ย
เมื่อวานเด็กน้ย
อะไร เราเราในไลฟ์เราในไลฟ์เรื่องเด็กหลอก
ยังไงเจ๊
คือเราอ่ะก็สงสารเด็กเอ็นดูเด็กนางก็ถือ
เต็มมืออีกแล้ว
ทำไมหนูมีอีกล่ะเมื่อกี้เหมาแล้ว ก็เขินเนี่ยเลยเขินแล้วก็อ้าวทำไมเด็กหลอกเรา
ตอนนี้รอแน่เลย
ใช่รอ รอคนรอพี่เต็มเลย
วันนี้คืออะไร วันนี้คือจะแจกอะไรยังไง
แจกหมดทุกกล่องเลยค่ะพ่อใคร F เราแจกหมดเลย
อืม
ของ
ไป
คือมีของรางวัลทุกกล่องเหรอ
มีของรางวัลทุกกล่องเลย ไม่มีใครไม่ได้ ของงบคุณมาแล้ว
ของมองอิงเฟสกลับมาใช้ได้ไหมพี่ก็หาย ตอนนี้กำลังวุ่นวายกันหนักเลย
หนูแบบท้อเลยอะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้เพจเอา
ฉันไม่ตอบใช่ไหมฉันไม่ตอบว่าเออ
สมัครเลยวะ
มาขึ้นเลยนะ พร้อมนะ ขอเอา
เอาสองไป
จะปัก